สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ จากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดห้องวงสุวรรณภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ซึ่งเป็นห้องรับรองนายทหารชั้นผู้ใหญ่เมื่อตอนสายของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คนนั้นนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเหตุระเบิดที่สร้างความสั่นสะเทือนต่อรัฐบาลคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างมากนะครับ เพราะว่าระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นวันเดียวกันในโอกาสครบรอบ สาม ปีของการทำรัฐประหารของรัฐบาลคสช.และเกิดขึ้นในโรงพยาบาลทหารด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ สาม วันคือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ก่อนที่จะมีการระเบิดเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนั้น มีการได้รับจดหมายเตือนนะครับ จากผู้ที่ใช้ชื่อว่าโจรกลับใจนะครับจดหมายดังกล่าวนี้ได้ส่งถึงผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ โดยจดหมายนั้นระบุข้อความว่าให้ระวังการก่อการร้ายในโรงพยาบาลรัฐแถวนี้นะครับ สาม แห่ง เพราะว่าขบวนการ บี อาร์ เอ็น ไอ เอส เข้ามาแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนจากมาเล นี่เป็นข้อความที่ระบุในจดหมายเตือนนะครับ มีความอย่างไร เป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายต่างชาติ หรือว่า ไอ เอส หรือว่าไอซิส หรือไม่อย่างไรนะครับ มาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์ ดรศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า Deep South Watch มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
ครับ อาจารย์ครับ ฝีมือของ บี ไอ เอ็น ไอ เอส ตามที่มีการแจ้งเตือนมันในจดหมายหรือเปล่าฮะ ระเบิดล่าสุดที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า อาจารย์ อาจารย์วิเคราะห์อย่างไร
เอ่อผมคิดว่าการที่จดหมายอันนี้ระบุว่าเป็น บี อาร์ เอ็น แล้วก็ ไอ เอส ด้วยเนี่ยนะฮะเอ่อน่าจะน่าจะไม่ไม่มี ฐานของความเป็นจริงขององค์กร บี อาร์ เอ็น
อืม
นะหรือว่าแม้แต่ ไอ เอส ก็ตามนะครับทั้งทั้งสองปัจจัยเนี่ยในเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราพูดถึงกระบวนการ บี อาร์ เอ็น หรือว่า Barisan Revolusi เอ่อ
อือฮึ
เอ่อ Nasional อะไรนะครับที่เป็นภาษามาลายู
อือฮึ
ซึ่งแปลว่ากระบวนการกู้ชาติ แนวร่วมกู้ชาติของมาลายูปัตตานีนี่นะครับนะฮะ
ครับ
เขาเขาแนวคิดเกี่ยวเรื่องของการก่อเหตุความความรุนแรงในลักษณะแบบของ ไอ เอส เนี่ยนะฮะณจุดนี้เนี่ยเขายังไม่เคยทำนะที่ผ่านมาก็ไม่มีความเชื่อมโยงนะฮะจากหลักฐานจากการข่าวหรือว่าจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องที่เราศึกษาดูพัฒนาการของกระบวนการ
อืม ครับ
บี อาร์ เอ็น เนี่ยนะครับนะฮะก็ไม่มีความเกี่ยวพันกับ ไอ เอส
อือฮึ
แล้วก็ทางอุดมการณ์ก็ก็ห่างกันนะฮะห่างกันถือว่ายัง
อืม
ยังอยู่คนละประเภทนะของแนวคิดอุดมการณ์ว่า
อือฮึ
บี อาร์ เอ็น เนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะถึงแม้ว่าเราจะถือว่าเป็นองค์กร การก่อเหตุความรุนแรงเนี่ย ตัวหลักนะในในในการ ก่อเหตุในสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
ในสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าตัวของ บี อาร์ เอ็น เองเนี่ยแนวอุดมการณ์ก็คือจะเป็นเน้นในเรื่องของ ความเป็นชาตินิยมทางด้านของชาติพันธุ์
อืม
ในเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของประวัติศาสตร์
ครับ
นะฮะประวัติศาสตร์ของปาตานีหรือว่าดินแดน
อืม
ปาตานีในอดีตนะครับคือจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีทางศาสนาทางศาสนาอิสลามเนี่ยนะมีอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะแต่ว่ามันเป็นส่วนประกอบที่บวกเข้าไปอีกสองอันอันแรกนะฮะแล้วก็คือถ้าจะเรียงอันดับเนี่ยมีมีคนวิเคราะห์ว่า ถ้าจะเรียงอันดับความสำคัญของอุดมการณ์ของ บี อาร์ เอ็น หรือขบวนการอื่นๆในตอนนี้ในในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอันดับแรกก็คือ ประวัติศาสตร์
อืม
อันดับสองคือชาติพันธุ์
อืม
อันดับที่สามศาสนาคือจัดเรียงอันดับความสำคัญแล้วเนี่ยจะมีสาม สามอันเนี่ยนะฮะอันนี้คือประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ศาสนาประวัติศาสตร์จะมาสำคัญมากนะฮะคือความเป็นท้องถิ่นความเป็น ความเป็นสายเลือดความเป็นประวัติศาสตร์ที่ต่อเนื่องมาของดินแดนแห่งนี้หรือว่าจะแล้วก็ต่อสู้เพื่อ ถ้าอย่างเป้าหมายสูงสุดเนี่ยที่เขาประกาศเรื่องของการแยกดินแดนหรือว่าการ คืออเมริกานะหรือว่าเป็นอิสระนะแยกตัวเป็นอิสระ
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็เป้าหมายการต่อสู้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเพื่อเพื่อจะสร้างรัฐ อิสลามสากลหรือว่าประชาคม รัฐอิสลามหรือว่าเป็นอุมมะอิสลามกาลิเฟตอะไรเงี้ยนะฮะในที่ตามหลักของแนวคิดของไอซิสเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปเชื่อมโยงมันไม่น่าจะใช่นะครับ
อืม
และอีกอย่างในลักษณะของการก่อเหตุก็ก็ น่าสังเกตว่าก็ไม่ไม่ใช่เป็นจุดที่ปกติแล้ว บี ไอ เอ็น เนี่ย กระบวนการ บี ไอ เอ็น เนี่ยจะก่อเหตุในขณะของในในพื้นที่เฉพาะอย่างในโรงพยาบาลในในโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็คือปกติในกรุงเทพนะฮะในกรุงเทพนะก็จะมีการเกิดเหตุโดยกระบวนการในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อเหตุเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เปิดกว่านี้
ครับ อืม
ที่เคยทำและที่มีหลักฐานว่าเคยทำนะครับนะฮะ
ครับ อืม
ในอดีตเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่งน้อยครั้งมากนะฮะก็เคยทำแล้วก็ไม่ใช่เหตุการณ์รุนแรงอะไร
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นลักษณะแบบเนี้ย
ที่ที่ ครับ
ครับ
ที่ที่ผ่านมากลุ่ม บี อาร์ เอ็น หรือว่ากลุ่มก่อความไม่สงบในภาคใต้เนี่ยเคยใช้สถานที่โรงพยาบาลในการก่อเหตุนี้บ่อยครั้งไหมครับในภาคใต้
มีก็จะน้อยครั้งมากครั้งสุดท้ายเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับนะฮะที่โรงพยาบาลที่จอยร้องที่จังหวัดนราธิวาสอำเภอจอยร้อง
อืม ใช่ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นการก่อเหตุที่พุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาล
อืม
แต่ว่าการใช้โรงพยาบาลเป็นเป็นเป็นพื้นที่ในการปฏิบัติการเพื่อจะโจมตี
อืม
ค่ายของ ของทหาร
อืม
ทหารที่อยู่ข้าง
ใช่ครับ
ข้างๆกับโรงพยาบาลคือติดกับโรงพยาบาลคือ
อืม
ไม่ใช่เป็นโจมตีที่โรงพยาบาลโดยตรงนะฮะมันมันจะเป็นลักษณะที่อันนั้นเป็นครั้งเดียวนะที่เห็นภาพชัดนะครับนอกนั้นแล้วก็คือจะเป็นลักษณะของ
อืม ครับ
เขาจะหลีกเลี่ยงโรงพยาบาลถ้าจะมีก็คือ
อืม
อาจจะขอบขอบนะฮะซึ่งเป็นการเป้าหมายที่คือจะโจมตี
ครับ
หน่วยทหารมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นการโจมตีโรงพยาบาลโดยตรง
อืม อืม
นะฮะ
ครับความเห็นของอาจารย์อาจารย์เรื่องของจดหมาย ตัดไปได้เลยใช่ไหมครับว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการระเบิดโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระมงกุฎเพราะว่าถ้า บี อาร์ เอ็น ทำหรือว่า ไอ เอส ทำเนี่ย จะจะจะไม่ไม่ทำในรูปแบบนี้แน่ๆอันนี้คือไม่มีข้อสงสัยเลยที่จะที่จะตัดประเด็นนี้ทิ้งไปใช่ไหมฮะ
อีกแบบ ครับ ครับครับมันไม่มีไม่มีมูลนะไม่มีมูลของความเป็นจริงหรือว่าพื้นฐาน
อืม อืม
ที่จะเป็นข้อสรุปว่าอันนี้เป็นของ
อืม
บี อาร์ เอ็น นะฮะหรือว่าของ
ครับ
ไอซิส เองก็ตามนะครับนะฮะ
อืมครับ
คือ บี อาร์ เอ็น เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีของระเบิดเนี่ยนะครับตัวระเบิดเนี่ยคืออันนี้ไม่ได้พูดในแง่ของผู้เชี่ยวชาญเรื่องระเบิดนะครับว่าเท่าที่รับฟังมาจาก
อืม
คนที่รู้เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเหตุระเบิดที่ ใช้ ลักษณะของการ ประกอบระเบิดหรือว่าสะเก็ดระเบิดอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เป็นวิธีการซึ่ง ในในจังหวัดชายแดนภาคใต้เคยมีแต่ว่า ตอนหลังเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะ
อืม
การใช้ ชิ้นส่วนระเบิดหรือสะเก็ดระเบิดที่เป็นตะปูเนี่ยนะครับนะ
ครับอ๋อ
อันนี้คือคือคือพูดง่ายคือว่าเป็นเคยใช้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะฮะ
อืม
สะเก็ดระเบิดที่เป็นตะปูอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ
อืมอืมครับ ที่จะทำในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครบรอบ สาม ปีของคสช ก็ไม่น่าจะอยู่ในเป้าหมายของ บี อาร์ เอ็น หรือว่าของ ไอ เอส ที่จะทำแบบนั้นในลักษณะที่มันเป็นมีความเชื่อมโยงใกล้เคียงกับประเด็นการเมืองในประเทศไทยมาก อันนั้นก็คงน่าจะไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่น่าจะเกี่ยวครับครับ
อืมอืมครับ
เพราะว่า แรงจูงใจที่จะทำในเรื่องของที่เกี่ยวเรื่องของ ความขัดแย้ง ในทางการเมืองในระดับประเทศนะฮะหรือประเด็นภายในความขัดแย้งการเมืองภายในประเทศเนี่ย
อืม
ที่กรุงเทพเนี่ยทาง บี อาร์ เอ็น เนี่ยหรือกระบวนการทางภาคใต้เนี่ยนะฮะเขาเขาจะไม่ทำนะที่ผ่านมาก็จะ
อืม อืม
ไม่เข้ามายุ่งในเรื่องนี้นะครับโดยตรงไม่ก็จะไม่เกี่ยวแต่ว่าเป้าหมายคือเพื่อที่จะภารกิจหลักของการต่อสู้ของเขาคือเรื่องของในภาคใต้
อืม อืม อืม
ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะที่สร้างโจมตีในเชิงสัญลักษณ์อะไรเงี้ยก็ตาม
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่ง
อืม
บี อาร์ เอ็น ส่วน ไอซิสเองก็ตาม ไอซิส ก็ คือทำไมจะต้องมาก่อเหตุที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะถ้าหากว่า
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวจริงตามข้อสมมติฐานแล้วเนี่ยน่าจะไปก่อเหตุใน ที่สาธารณะหรือถ้าเป็นองค์กรการก่อการร้ายสากลนะครับนะจะเป็นในพื้นที่
อืม
สถานที่สาธารณะมากกว่าอย่างเช่นเคยเกิดก่อเหตุที่ ที่ศาลเอราวัณนะครับนะฮะ
อืมอืม
ที่ที่ที่เป็นพื้นที่จุดกลางของกรุงเทพอย่างเงี้ยนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ก็คือมันมันมันไม่เข้าเป้าเลยสักอันหนึ่งนะครับนะ
ครับ อืม ครับระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเป็นระเบิด ที่ส่อสัญญาณหรือส่งสัญญาณเรื่องของการเมืองภายในประเทศและเป็นความขัดแย้งในเรื่องของระดับการเมืองในในส่วนกลางของ หมายถึงว่าในกรุงเทพหรือว่าในในในประเทศไทยมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการ ก่อการร้ายระหว่างประเทศอะไรเลยใช่ไหมฮะ
คือ ในแง่ของการการตัดข้อสมมติฐานออกไปนะน่าจะใช่คือถ้าหากว่าประเด็นว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นภาคใต้ไหมนะก็ก็คือน่าจะตัดไปได้ว่าไม่น่าใช่คนที่พูดไปแล้ว
อืม อืม ครับ อืม
เหตุผลเรื่องของ ผู้ก่อการร้ายระหว่างประเทศก็น่าจะตัดไปนะเพราะว่าอย่างที่คนที่พูดไปแล้วดังนั้นเนี่ย
อืม
ที่เหลืออยู่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม ครับ
มันก็คือไม่ใช่สองอย่างนี้แน่ๆนะครับนะ
อืมอืม
ครับ
ครับมันเป็นความบังเอิญหรืออย่างไรฮะที่เกิดเหตุการณ์ใกล้เคียงกันมากที่เกิดขึ้นที่มินดาเนาเกิดขึ้นที่เอ่อเอ่อฟิลิปปินส์นะแล้วก็ที่แมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษอันนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในใน
น่าจะน่าจะ
ไม่เมืองไทย
น่าจะเป็นบังเอิญนะฮะเอ่อก็เป็น coincidence นะนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
บังเอิญครับ
ต่อกันโดยบังเอิญ
อืม อืมอืม
นั้นก่อเหตุก็น่าไม่น่าจะมีแรงจูงใจว่าจะให้มันสอดคล้องกันนะฮะไม่น่าจะน่าจะใช่อย่างนั้น
อืม อืม
คือถ้าเป็นเหตุการณ์ถ้าหากว่าสมมุติว่าถ้ามันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงนี้อะไรเงี้ยนะก็ยังอาจจะพอพอวิเคราะห์ได้ว่ามันมันอาจจะเกี่ยวพันกันไหมอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้
อืม อืมครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นเป็นเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในในกรุงเทพในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเอ่อมันมันเป็นความบังเอิญมากกว่าน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่าที่มันระดุสอดคล้องในช่วงนี้นะครับนะ
อืม ครับครับฉะนั้นถ้าจะสรุปว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นในประเทศไทยในระยะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่เคยมีการระเบิดครั้งใดที่เป็นผลงานของ ไอซิส หรือ ไอ เอส เลยอันนี้จะสรุปอย่างนี้ถือว่าถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
อืม
หลักฐานชัดเจนนะมันยังไม่เคยครับ
ครับ ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นล่าสุดที่มีการระเบิดที่บิ๊กซีที่ปัตตานีอาจารย์อาจารย์มองว่านั่นนั่นเป็นฝีมือของกลุ่มไหนยังไงฮะอาจารย์
อันนี้ก็วิเคราะห์กันหลายทางนะครับแต่ว่าที่
อืม
เป็นไปได้มากที่สุดนะฮะที่ว่าเป็นไปได้มากที่สุดจากหลักฐานที่ที่เราพบเนี่ยนะฮะก็คือว่า เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการ บี อาร์ เอ็น อันนี้ตามข้อสมมติฐานนะครับจากหลักฐานที่ที่ใกล้เคียงนะครับที่พอจะยืนยันได้เพราะว่าเป็นกระบวนการ บี อาร์ เอ็น ซึ่ง ที่เรียกว่ากระบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่ไม่ได้เข้าร่วมกับ
อ๋อ
มาราปัตตานี
ครับ
มาราปัตตานีเนี่ยมี บี อาร์ เอ็น อยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียว
อืม
ที่ก็เจรจาการพูดคุยกันตอนนี้นะฮะ
เพื่อ
มีมีอยู่หลายคนแต่ทีนี้
การ อืมครับ
ในกระบวนการ บี อาร์ เอ็น เนี่ย มีความแตกต่างกันแตกเหมือนกับแตกกันนะระหว่างสองแนวคิดแนวคิดหนึ่งคือ ร่วมกับ การพูดคุยสันติภาพสันติสุข อีกอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาเรียกว่าปีกทางการทหาร ไม่ได้เข้าร่วมปีกการทหารในเมื่อปีกที่ปฏิบัติการความรุนแรงอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะ ปีกเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมนะฮะและในปีกเนี่ยที่ไม่ได้เข้าร่วมกับการพูดคุยเนี่ยนะฮะ อยู่เบื้องหลังการหกอาจจะถือว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุต่างๆปฏิบัติการต่างๆในรอบสองสามปีที่ผ่านมาหลายๆครั้งนะครับนะเราพบว่าอย่างนั้นแล้วก็ คิดว่า น่าจะใช่กลุ่มนี้แต่ว่า เช่นเดียวกันนะในกลุ่มเนี้ยเขาก็มีย่อยอีกหลายกลุ่มเช่นเดียวกัน มันจะมีหลายปีกคือคือแค่ว่ามันมันมีการแยกย่อยกันหลายชุด ของของปฏิบัติการแต่ว่าถือว่านี่อยู่ในกลุ่มนี้คือเกี่ยวพันกับกระบวนการ
อืม
บี อาร์ เอ็น
อืม
บาง บางกระแสข่าวก็บอกว่าอาจจะเป็นอีกกระบวนการเขาเรียกว่า พูล่า พี ยู แอล เอ นะฮะ พียู
มามายังไงฮะขบวนการนี้มีที่มายังไง
แอลเอ เป็นพูโลนะฮะเป็น
อ๋อ
ปีกหนึ่งของพูโลที่ใช้ความ
อ๋อครับ อืม
อันนี้อีกข่าวหนึ่งออกมานะฮะแต่ว่า คิดว่าคิดว่า อันนี้อันนี้ วิเคราะห์นะฮะการวิเคราะห์จริงหรือไม่จริงแต่ว่าจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่พูล่าคือไม่น่าจะใช่พูโล
ครับ อืม ครับ
นะฮะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่พูโล
แต่ว่าอาจารย์ให้น้ำหนักที่ บี อาร์ เอ็น มากกว่าเหรอฮะที่ Big C
น่าจะ บี อาร์ เอ็น เนี่ยปีกการทหารนะเขาเรียกว่าเป็น บี อาร์ เอ็น ปีกการทหารแล้วก็เป็นปีกที่ ยังปฏิบัติการอยู่แล้วก็
ครับ
อาจจะ อาจจะเรียกว่าอะไรอาจจะ มีการปฏิบัติการซึ่งเหมือนกับว่าไม่มีการควบคุมกันเอง
อืม
นะฮะก็บอกว่า มันมีอิสระต่อกัน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือว่าบางบางกลุ่มอีกในกลุ่มเนี้ย อาจจะปฏิบัติการเพราะว่าเพราะเหตุที่ว่าเป็นที่อธิบายอย่างนี้ว่าบางกลุ่มที่ออก มันก็ออกนอกแถวอะนะฮะออกนอกแถวเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บิ๊กซีเนี่ยเป็นเหตุการณ์ซึ่ง
อืม
สร้างผลกระทบด้านลบต่อกระบวนการ หรือว่าผู้ก่อเหตุ ในแง่ที่ว่ามันเป็นการคุกคามทำร้ายชีวิตของประชาชน
อืม
พลเรือน ใช่ไหมฮะ ซึ่งอันนี้ เป็นภาพ ตีกลับด้านลบออกมาว่า
อืม
ทำไมถึงได้ทำประชาชนเพราะว่าบิ๊กซีคนส่วนใหญ่พี่น้องส่วนใหญ่ในกรณีคนคนคนมุสลิมด้วยคือทั้งพุทธทั้งมุสลิมอ่ะนะฮะแต่ส่วนใหญ่เป็นมุสลิมเนี่ย
ใช่ครับ อืม อืม
ก็อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยนะครับนะฮะแล้วเป็นคนคนที่คือประชาชนชาวบ้านด้วยทำไมทำไมทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
คำถามที่เกิดขึ้นมากทีเดียวนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เลยทำให้มองอ่าซึ่งก็เลยทำให้มีการวิเคราะห์กันว่าจริงแล้วถ้าหากว่าเป็นกระบวนการ บี เอ เอ็น เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ทำก็ได้แต่ว่าในในกระบวนการในปีกเนี่ยปีกที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยอาจจะมีบางกลุ่มที่ที่เหมือนกับว่าหลุดออกไป หมายความว่า
อืม
ไม่มี คือคล้ายๆว่าแตกแถวอะออกไปแล้วปฏิบัติการครั้งนี้นะครับนะ
เป็นเป็นปฏิบัติการที่ หวังผลหมายถึงว่าถูกว่าจ้างเพื่อที่จะทำลายล้างในเชิงธุรกิจระหว่าง ระหว่างธุรกิจในพื้นที่สามจังหวัดไหมฮะอาจารย์ เป็นเป็นเป็น
มีบางคนว่าอย่างนั้นนะฮะมีมีข่าวว่าอย่างนั้นนะครับนะฮะแต่ธุรกิจที่เป็นคู่แข่งขันของ
อืม ครับ
ธุรกิจที่อาจจะหรือว่าอาจจะเป็นคู่แข่งขันของบิ๊กซีอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ไม่มีนะครับนะไม่มี
อืม
เชื่อว่าตอนแรกเชื่อว่าอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มมุสลิมเป็นเป็นธุรกิจมุสลิม
อืม
ซึ่งกำลังพัฒนา มาสร้างเป็นศูนย์การค้าอะไรขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ยกลุ่มธุรกิจที่กำลังที่ว่ากลุ่มที่กำลังสร้างใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
ศูนย์การค้าใหม่อันที่ว่าเนี่ยเล็กมากนะฮะ
อืม
เล็กมากคือคือเรียกว่า ไม่ไม่เรียกว่าจะเป็นคู่แข่งหรือคือไซส์ของธุรกิจเนี่ยเล็กไม่ไม่สามารถจะเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งของบิ๊กซีได้เลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงจูงใจเนี่ยไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
อืม
นะแรงจูงใจคือว่า เหตุผลแรงจูงใจที่จะทำอย่างนั้นเนี่ย การเป็นคู่แข่งทางธุรกิจจริงๆเนี่ยไซส์ที่ต่างกันมากเนี่ย
อืมครับ
ทำให้มองว่าไม่น่าใช่ไม่น่าจะใช่คือน่าจะแข่งกันพัฒนาการด้วยวิธีการอื่นมากกว่าที่จะใช้วิธีความรุนแรงและมันเสี่ยงในแง่ของการทำร้ายประชาชน
อืม อืม อืม
ซึ่งซึ่งหลักตามหลักแล้วคนในพื้นที่เองเนี่ยเขาเขาจะไม่ทำ
ครับ ใช่ครับ
นะเขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทำร้ายประชาชนด้วยกันเองนะครับ
อืม อืม อืมครับ
อาจจะใช้เพราะในความเป็นไปได้ว่ากลุ่มที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยคือคงมีเป้าหมายที่หมายความว่า แน่นอนคือปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับการพูดคุยไม่ยอมรับการพูดคุย
อืม
สันติภาพ ไม่ยอมรับนะ
อืม
แต่ว่าหมายความว่าปฏิบัติการที่มันเกินเลย
อืม
นะเกินเลยขอบเขตออกไปทำให้มันมี ผลเสียกับคือมีมีมีปัญหากับประชาชนนะครับนะ
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบด้านลบที่มีต่อกระบวนการเอง
อืม
อันนี้ก็เลยทำให้มีปัญหาในในตอนนี้นะครับ
อืมครับครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากอาจารย์ที่เสียสละเวลาพูดคุยในครั้งนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับดรศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า Deep South Watch นะครับที่ติดตามสถานการณ์ในภาคใต้แล้วก็ศึกษาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของของกลุ่มก่อการร้ายสากลโดยเฉพาะ ไอซิส หรือ ไอ เอส นะครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็รวมทั้งเป็นเรื่องที่ชาวโลกก็ให้ความสนใจในประเด็นเรื่องนี้อยู่ด้วยเช่นกันซึ่งอาจารย์ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น หรือแม้แต่ ไอซิส หรือ ไอ เอส แต่อย่างใดนะครับก็คงต้องดูกันต่อว่าสาเหตุที่แท้จริงของเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนั้นเป็นอย่างไรแค่ไหนนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ